ติวเตอร์เลิฟที่จะมาให้ความรู้เรื่องความรักกับน้องๆนะคะ คุณหมอพันศักดิ์ ศุกระฤกษ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ อยากจะถามน้องๆว่าสำหรับโอกาสพิเศษแบบนี้นะคะ ช่วงเทศกาลแบบนี้เนี่ยน้องๆเลือกที่จะให้เวลากับใครมากกว่ากัน ระหว่างครอบครัวหรือว่าแฟนค่ะ
ช่วงปีใหม่นี้อยู่บ้านแล้วไม่คิดถึงแฟนเหรอ
ก็แฟนก็มาอยู่ด้วย
อ๋อแฟนมามาอยู่ที่บ้าน
ครับ
อืม สมมุติถ้าต้องเลือกจริงๆ
อยู่กับครอบครัวมากกว่าครับ
ครอบครัว โอเคไหมกับที่การที่เรามีแฟน
ครอบครัวไม่ไม่กีดกันเรื่องมีแฟนครับแต่ว่าจะให้บอกว่าแบ่งเวลาให้เป็นครับ
ไม่มีไม่ แบ่งเวลาให้เป็น
นักกีฬาที่ต้องแบ่งเวลามากนะครับ เพราะว่า
ครับ
เวลาเรียนเราก็ต้องเยอะด้วย กิจกรรมด้วยครับ
เออ
แล้วก็แฟนนี่จะเป็นคนที่ให้กำลังใจมากกว่า
อ๋อ
แฟนนะครับ หาที่ไหนก็หาได้ครับ แต่ว่าครอบครัวเนี่ยครับ มีแค่ครอบครัวเดียวครับ
หล่อสุดๆ ช่วงปีใหม่เราจะ spend time กับใคร
ก็อยู่กับครอบครัวอยู่กับพ่อ
แล้ว Action
เออปีปีใหม่อ่ะว่างอยู่คนเดียวอ่ะคือก็เหงาเหงาเหมือนกันน่ะ
วินก็ต้องเข้าใจเราว่าเราก็อยากอยู่กับครอบครัว
แล้วจะให้วินอยู่ยังไงอ่ะ
ไลน์ก็มีเฟซก็มีก็คุยกันก็ได้ไม่ต้องเจอกันหรอก
ก็ก็ได้ ยอมยอมแล้ว
อ๋อยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้ว
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องพริกแกงค่ะ
ช่วงแบบวันปีใหม่อะไรเงี้ยเราแบบมีโปรแกรมอะไรบ้างคนเก๋ๆอย่างพี่แกง
ไปเที่ยวกับครอบครัวที่ต่างจังหวัด
สมมุติว่าวันนี้ปีนี้เนี่ยเรามี แฟนที่เราเพิ่งคบแล้วรักมากเอาสเปคหนุ่มมาให้พี่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวพี่จัดให้เอาชอบแบบไหนคะชอบแบบไหน
เอาคนนี้ก็ได้
เอาคนนี้โอเคโอเคโอเค สามสอง action
เธอ
คะ
คือพ่อแม่เราไม่อยู่ ไปต่างประเทศ เราอยู่คนเดียวเราอยากเจออยากให้มาอยู่ด้วยแล้วก็เขาดาวไปด้วยกันนะ
แต่เราต้องไปกับครอบครัวปีเนี้ยเออจะไปด้วยกันเปล่า
งั้นเราไปกับเธอ แต่
แต่
คุณผู้ชมเมื่อกี้เป็นช็อตลุ้นเลยนะดนตรีต้องมาดนตรีต้องมาเตือนเตือนเตือนแต่
จังหวะเขาดี
แล้วมันก็เงียบไป
ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร